ผู้ตึกแหก็นั่งเศร้าโศกเศร้าเหงาสุราอยู่
ลุ้นขนาด นะ หมานแหละ เอา กราบทักทายสบายดีพี่น้อง บรรยากาศช่วงพักเที่ยง มื้อนี้คือเก่านะ ลงน้ำมื้อนี้ แต่ว่าวานนี้บ่ได้ลงเนาะ วานนี้ไปหาพรานเพิ่น เซียนเฮาเพิ่น วานนี้เพิ่นพักผ่อน วานนี้บ่ไหวเพิ่นว่า หว่านหลายมื้อนะ คือเก่าได้ลงมา นี่ สามคนมื้อนี้ ฮะ หลาย แต่ว่ามื้อนี้เปลี่ยนหมายเนาะ เปลี่ยนหนอง มื้อก่อนน่ะหว่านในคลองพี่น้อง กะพอแต่ได้ป่นเนาะ กะถือว่าหมานได้ครับ พอได้ป่น บรรยากาศ พี้แหละอยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ คนหว่านเฮากะลงแล้ว ไป เอา ก่อนไปชมคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ หรือว่ากดติดตามไว้เนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปชมบรรยากาศนำกันพี่น้อง เอา มื้อนี้ก็รู้สึกว่าแดดๆ เด้ ไป โอ้ ทางนั้นกำลังสิหว่านเลย โอ้ โอ้ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ หว่านในทางนะ ทันที ไป อากาศพี่น้องเอ้ย ลงไปทาง
ในบ้านเนี่ยนี่ โอ้ย คุยกันหลายเลย บ่สนใจในกับข้าวกับน้ำเลย มีคนเดียวเหรอครับ เล่นมานี่หัน เป็นสีเศร้าๆ เศร้าๆ บ่ได้บ่นี่ ตึกแหก็นั่งเศร้าโศกเศร้าเหงาสุราอยู่
ลุ้นขนาด
อ้าวอาจารย์อาจารย์จะตาย
บรรยากาศพี่น้องเอ้ย
งมบ่ทันจักเทื่อจะได้ก็ห้าวแล้วนี่ สูตรตัวเดียว เบ็ดปลา ลูกขี้ลักก็จับทันแล้วอยากเอามือเราได้นี่นะ
จวดโลดบ่
สู้นี่ดูเลย คันทันกันไล่เพิ่นสิเน้นๆได้โอ้ย กินข้าวใส่ปั๊บเลย ว้าย เอาบาดไม้ไปได้ก็ได้นะฮะบ่
คิดตะเล็กคิดตะเล็กมันนี่โศกเศร้า
มื้อนี้สิเงียบๆพี่น้องเอ้ยบ่ได้ก็
เพราะว่า
สิมันหรือบ่มันก็ชมบรรยากาศเนาะนี่ไหม
เอาคลิปว่าแหน่มันนี่มันเอาคลิปป่ะ
เอาหน้านี้
แม่มันก็บ่อยู่ เฮ็ดนะแม่นะแม่ต่อนะ ทางลงมานะ
จะแล้วบ่ได้สังเกตเห็นแต่เพิ่นแหละพู้
แม่นะแม่ต่อนะ มาลูกไป
แต่ก็เบิ่งบ่คักซะนะเขาก็หักเป็นแม่ดำๆมันฟุ้งๆคือ แมงผู้นี่แหม
บ่ ฮะ
มันคือแมงผู้
แล้วก็เฮ็ดตามไม้ดอกแล้วอ่างต่อ รถมันขึ้นบ่ได้บ่ทำนี่เนาะ
จังได
มันห้อง
เออบ่ได้แล้วไปขึ้นในห้องแล้ว
โอ้ยเอายากปลาเข็งก็ได้
คือเจ้าคือบ่ให้บ่เฒ่าเจ้าพุงให้จ้ะ
เฒ่าไส
เฒ่าในเฮือน
เราพูดเป็นสิบ่
เอาบ่เป็นก็บอกเลยนี่
มันคือเก่าได้เอาบรรยากาศ
กลับเมื่อแล้วจะให้ตาเล็กเราจอดรถนั่นไปเบิ่งคักๆมันมีอันนี้บ่
คือฮักลำมื้อนั้น คือฮักลำมื้อนั้นแหละมิดไปเรื่อยๆเนาะบาดนี้
หากยังใครว่ายังได้อยู่มื้อนั้น
อืม
มื้อนี้ติ ตึกไปแต่ได้ก็บ่พอนี่
น้องกี่ทีว่า
แล้วน้ำมันรถจะชื่อแล้วเนาะแหละเนาะ เฉยเนาะยังอยู่หม่องเก่าเว้ย ตอนลงมาตะบิดเห็นอยู่แล้วมันบุดอยู่เห็นนั่นนี่ เด้มันขึ้นมาในนี่ มันขึ้นมานี่
ก้อนเลย
เห็นนอนก็บ่ยากนะนอนแค่ไม่ขนาดที่เจ้าขนาดเรา
ลุ้นขนาด มื้อนี้สิเงียบๆเพราะว่า
โอ้เงียบแฮงเลยนี่วะ มิดจิหลีอยู่
แต่ว่าปลาซิวกับกุ้งนี่หลายอยู่ แต่ว่าบ่ได้เอาแหยงมา เหลือบเหลือบ ปูพี่น้องเอ้ย หมานแต่กระปูนี่แหละ
นี่อยู่ห่มนี่บ่
โอ้ยคอใหญ่พี่น้อง ໄດ້ເລີຍ. ສອງແຕ້ມ. ນີ້.